กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ เป็นบ้านฟรีนะคะ ของน้องสาวโซ่นะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะนี่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางกันนะคะ วันนี้ก็ขอให้มานะคะ ขอให้ปังๆเนาะพี่ๆจ๋า30นะคะว่าแล้วถ้ามี 23 ต้องมี 28 คิดอยู่นะคะ แต่ไม่ได้กลับให้นะคะเงืดหลายนะคะ 41 นะคะ 64 52 นะคะ พี่ๆจ๋าแล้วก็ 70 นะคะ มีแถมนะ มีแถม 30 พรุ่งนี้ระวังเลขหามนะ เอ้า 30 เขียน 2 รอบแสดงว่าจะมานะคะ 30 โพดโพบุกโมบุกแตงนะคะ น้องสาวโซ่ก็เมาตัวเลขแล้วนะคะ พี่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องสาวโซ่แถมไป 8 นะคะ 83 นะกันนะคะ 83 นะ อันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกลับนิดนึง ถ้าใครชอบตรงๆก็ตามนะคะ นี่ก็ 10 อันนี้ 94 นะคะ ใครชอบตรงๆก็ไม่ต้องกลับนะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า